ลุกแม่สิพาไปไหว้พระ นี่ฮะ จะพาไปไหว้พระตัวเองเคยเข้าวัดหรือเปล่า
เอาคือว่าคักแท้
สวัสดีโซเชียลหน่อย
สวัสดีโซเชียลแคม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณแอนไปไหว้พระนะครับผม เข้าวัดนะครับพาให้รู้จักการเข้าวัดเข้าวาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณแอนไปมา พาคุณแอนรู้จักเข้าวัดเข้าวาบ้างนะครับ
เด็กหน่อยเต็มก็ได้
เราไปที่นั่นนะครับนี่เลยก็จะเป็น นี่นะครับวิหารของหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ นะครับหรือว่าพระโตนะครับ เข้ามาพระเจ้าองค์ตื้อเนี่ยตื้อเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือ โต ใหญ่เอียงประมาณนี้ โอ้นึกว่าบ่มีคน นี่นะครับ
ถ่ายรูปแฟมิลี่
หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะครับก็จะมีอยู่ที่อำเภอท่าบ่อนะฮะ แล้วก็อยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าที่มาต่างกันนะครับที่มาต่างกัน นี่ก็จะเป็นวัดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ วัดใหญ่เช่นเดียวกันเป็นวัดอีกวัดหนึ่งเลยแล้วก็อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขงตรงคลองครับ
ลูกเขาลูกเขามอง
โอ้ยตรงนี้คือเย็นครับ
ฮะ ของท้องเหลือง สาธุ อะไรนะ สีดังมาเนาะ
ดังเย็ดเย็ด
ไทยแอนอรดีกินนี่คอยความดังแห้งๆเด้อ คันบอด หนาว โอ้ โอ้
คือดังเท่านี้เนาะ
มันคือดังเป็นอยู่เหยิงนี่สิ
ฮักจริงนี่หรือฮักจริง
เอาใหม่เอาใหม่
มันมันขูดกับข้างล่างมันได้หลังมอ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 ง
ไม่ไม่มันค่าแหวน
ใส่ในกระเป๋าไว้
มันค่าแหวน
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ลืมนะ
หาอีกเนาะ
อืม
เถียงกันอีก
สาธุรุ่นนะพี่น้องรุ่นรุ่น
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะลองไปรูปทั้งอันโพงดู
รู้แล้ว รู้แล้วว่า อยู่แล้ว
รูปทั้งโผงมันรูปทั้งหลังมัน
รูปทั้งหลังแหม
ว่าอยู่ทั้งหลัง ผู้ใดไปหาอยู่ทั้งหลัง
เอาเวลาเขาเจ้า
หาตัวอันใหญ่สีดังมานี่ อุ้ยห้ามรูปของมาสิ ตัวตัวสีเรื่องเลย ข้างลูกท้องกันนะตีเอากัน
ตีแรงจะพาสิตื่น
ก็นึกว่าบอสไลฟ์สด
พาสิว่าผู้ใดมาตีข้องแง่นี้
จริงๆก็คือดึกแล้วนะครับ
ลุง
แต่จริงๆผมจะชอบมาไหว้พระเวลา ช่วงเวลานี้มากเลยเพราะว่าเวลาไปปิดทองลูกนิมิตหรือไปงานฉลองงานอะไรเนี่ยคือช่วงดึกหลังจากเลิกแสดงแล้วคนจะไม่เยอะ นะครับ
สาธุ
ก็จะมาสวดมนต์กับคุณแอนอรดีนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพันเตมหาพุทธรูปังมหาทิยังผิตังสกการัง วะจัสสามนัสสาศิลสานามามิสาธุสาธุอนุโมทามิ สาธุ ให้ลูกหลานได้มากราบมาไหว้อยู่เป็นประจำเลย